สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในโรมบทที่ สิบสาม กันนะครับ ซึ่งเป็นภาคปฏิบัติอีกแง่มุมหนึ่งสำหรับคริสเตียนเราก็คือให้คริสเตียนเราดำเนินชีวิตด้วยความรัก ไม่ใช่ท่าทีแบบคนเคร่งศาสนานะครับ แต่ด้วยท่าทีตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าและถวายตัวที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ในโรมบทที่ สิบสาม ข้อ แปดถึงสิบ ท่านเปาโลก็กล่าวว่า อย่าเป็นหนี้ใครเลยนอกจากหนี้รัก ซึ่งไม่อาจแจกจ่ายคืนได้หมด ในโรมบทที่ สิบสาม ข้อ แปด ท่านเปาโลก็กล่าวว่า อย่าเป็นหนี้ใครเลยนอกจากหนี้รัก ซึ่งไม่อาจจ่ายคืนได้หมด คือรักซึ่งกันและกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนมนุษย์ก็ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแล้ว ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ อย่าเป็นหนี้ใครเลย นอกจากหนี้รัก ซึ่งไม่อาจจ่ายคืนได้หมด คือรักซึ่งกันและกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนมนุษย์ก็ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแล้ว พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าอะไรจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม ผมจะแบ่งปันการใคร่ครวญคำแนะนำของท่านเปาโลเป็นประเด็นต่างๆ ดังนี้นะครับ ประเด็นแรก ท่านเปาโลกล่าวว่า อย่าเป็นหนี้ใครเลย นอกจากหนี้รักที่มีต่อกัน ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับก็คือ คริสเตียนเราก็ไม่ควรที่จะเป็นหนี้ใครนะครับ ไม่ควรติดค้างเงินใคร ซึ่งค่อนข้างปฏิบัติได้ยากในยุควัตถุนิยมปัจจุบันนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะหลายหลายคนก็อยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อโทรศัพท์ด้วยเงินผ่อน หลายคนอดทนเก็บเงินรอที่จะซื้อด้วยเงินสดไม่ไหว บ้านและรถก็ล้วนมีราคาสูง และไม่อยากจะเสียเงินค่าเช่า คือพวกเราก็มีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกับยุคสมัยของท่านเปาโลนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการจะเริ่มธุรกิจก็จะไปยืมธนาคารมาลงทุน ในสมัยท่านเปาโลก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ พี่น้องที่รักสมัยก่อนนะครับ ผมเองก็เคยมีความคิดที่ขัดแย้งกับคำแนะนำของท่านเปาโล ผมเคยคิดทำนองว่า การกู้ยืมเงินคนอื่น แล้วเราก็จ่ายดอกเบี้ย มันก็ไม่เห็นผิดอะไร เพราะเราก็ได้เป็นพระพรให้แก่เขาด้วย คือเขาก็ได้รับดอกเบี้ยจากเรา ผมก็เลยกู้ยืมแบงก์หมดเลยนะครับ ทั้งผ่อนบ้านผ่อนรถและกู้มาลงทุนทำธุรกิจ เพราะคิดว่าถึงยังไงถ้าจ่ายหนี้ไม่ไหวอย่างมากก็ปล่อยให้เจ้าหนี้มายึดบ้านยึดรถและปิดกิจการกิจการไปก็แค่นั้น ดีกว่ามัวเสียเวลาเก็บเงินให้ได้ก่อนแล้วจึงจะได้สิ่งที่ต้องการ ผมก็มีความคิดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือค่านิยมแบบชาวโลกทั่วไปนั่นแหละครับ เมื่อมีความคิดแบบนี้แล้วผมจึงติดกับดักหนี้สินอยู่หลายปีเลยนะครับ จนกระทั่งธุรกิจที่ภูเก็ตล้มเหลวเพราะสึนามิ แล้วก็ต้องเป็นหนี้ก้อนโตหาเงินมาคืนเจ้าหนี้ไม่ได้ ความวิตกกังวลเคร่งเครียด จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลายเป็นโรคซึมเศร้าเป็นปีเลยนะครับ มันก็เป็นช่วงสำนึกผิดและกลับใจใหม่ ก็เพราะไม่เชื่อคำแนะนำของท่านเปาโลในข้อนี้นั่นเอง เมื่อผมยอมให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ นิสัยที่ชอบสร้างหนี้ก็ค่อยๆหายไป เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้สร้างหนี้ใหม่อีกเลยนะครับ คล้ายๆคนที่เลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้เด็ดขาด ก็ไม่คิดกลับไปสูบหรือไปดื่มอีกเลย เพราะเข็ดมากกับการที่ได้เคยเป็นหนี้เป็นสินมานะครับ ผมก็มาทบทวนตัวเองแล้วก็พบว่ามันก็เป็นเพราะ อะไรนะ จึงอยากจะมีนิสัยชอบสร้างหนี้สร้างสินอยู่เรื่อย แล้วมันก็มีผลเสียอะไรต่อชีวิตผมบ้าง ผมก็ใคร่ครวญไต่ตอง แล้วก็ได้พบว่านิสัยชอบสร้างหนี้มันก็เป็นเพราะขาดความอดทนรอคอย และ มีนิสัยรักความสะดวกสบายเกินไปนะครับ อยากได้อะไรเร็วๆ อธิษฐานแล้วรอคอยพระเจ้าจัดเตรียมให้ไม่ไหว คือ ไม่มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์สองข้อ นั่นก็คือความอดกลั้นใจและการมีวินัยรู้จักบังคับตน คือเมื่อ ผมได้หันมายอมจำนนถวายตัวแด่พระเจ้าแล้ว และพึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ติดสนิทกับพระองค์ ก็จึงทำให้มีนิสัยของพระวิญญาณก็คือความอดกลั้นใจได้มากขึ้น และมีวินัยในการใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับ แม้จะเห็นโฆษณาชวนเชื่อให้กู้ หรือไปอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูก ก็ไม่เกิดกิเลสอยากจะใช้เงินคนอื่น ด้วยการสร้างหนี้สร้างสินอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจทำให้มีนิสัยใหม่ เลิกนิสัยสร้างหนี้สร้างสินได้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณยังไม่มีเงินที่จะซื้อบ้าน ก็ไม่ต้องใจร้อนรีบไปกู้แล้วก็ผ่อนซื้อบ้านนะครับ คุณก็อยู่อาศัยกับบ้านพ่อบ้านแม่ญาติพี่น้องไปก่อน ถ้าอึดอัดใจก็ให้คุณสำแดงความรักของพระเจ้าต่อทุกคนในบ้านที่คุณอาศัยอยู่กับเขาไปทุกๆวัน ก็เป็นการฝึกดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไปด้วย หรืออีกวิธีหนึ่งก็ไปเช่าห้องเช่าบ้านไปอยู่ก่อนนะครับ เลือกขนาดบ้านตามความเหมาะสมกับรายได้ที่พระเจ้าประทานให้ แล้วอธิษฐานไปเรื่อยๆ ขอพระเจ้าจัดเตรียมให้ ใจเย็นๆ รอคอยพระเจ้า ดีกว่าที่จะไปตกเป็นทาสหรือไปติดกับดักของหนี้สินนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีรถก็ใช้มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานไปก่อน ถ้าต้องเดินทางด้วยรถ เดี๋ยวนี้ก็มีบริการแท็กซี่แกร็บ ใช้บริการ เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็เรียกเป็นบางครั้งบางคราว มันก็สะดวกง่ายดายดีนะครับ ไม่ต้องมาเฝ้าดูแลรถด้วย แล้วคุณก็อธิษฐานขอพระเจ้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงเวลาเหมาะสมพระเจ้าก็จะประทานมาให้เองนั่นแหละครับ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเป็นหนี้ใคร แล้วก็ต้องมาเครียดกับการเร่งหาเงินผ่อนค่างวดรถ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วยังไม่มีเงินทุน ก็ไม่ต้องรีบร้อนไปกู้แบงก์ตามโฆษณาชวนเชื่อทั้งหลาย การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือลงทุนเวลาในการพัฒนาศักยภาพทักษะความรู้ความสามารถของคุณก่อนนะครับ คุณอาจจะเข้าร่วมลงทะเบียนเรียนรู้ การใช้ เอ ไอ ในการช่วยประกอบอาชีพการงานและช่วยทำธุรกิจให้มีความรู้ เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ เอ ไอ ซะก่อน นะครับ แล้วคุณก็อธิษฐานขอพระเจ้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งพระเจ้าเห็นว่าคุณมีความรู้ความมีทักษะความสามารถในการบริหารธุรกิจดีแล้ว พระองค์ก็จะประทานโอกาสดีๆให้มีเงินทุนเข้ามาเองแหละครับ ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องรีบเอาตัวไปเป็นทาสติดกับดักหนี้สิน เพราะความใจร้อนอยากรวยเร็วเลยนะครับ ส่วนผลกระทบต่อชีวิตในขณะที่เป็นหนี้ก็คือ ก็จะขาดอิสรภาพนะครับ ที่เรียกว่าขาดอิสรภาพทางการเงินและเวลานั่นแหละครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสองข้อเจ็ด ซึ่งเขียนโดยกษัตริย์โซโลมอนผู้ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ โซโลมอนก็ได้กล่าวไว้ว่า คนมั่งคั่งครอบครองคนยากจน และลูกหนี้ก็เป็นทาสของเจ้าหนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง ลูกหนี้ก็คือตกเป็นทาสของเจ้าหนี้ เมื่อก่อนผมคิดว่าเป็นทาสของเจ้าหนี้ก็ไม่เห็นเป็นไร เราก็ได้บ้าน เราก็ได้รถมาใช้ เราก็ได้มีทุนทำธุรกิจ แล้วเราก็ขยันขันแข็งทำงานใช้หนี้คืนเขาไป คือ mindset แบบนี้มันก็เลยทำให้ติดนิสัยชอบสร้างหนี้ไงล่ะครับ เพราะคิดว่าเป็นทาสก็ไม่เป็นไรหรอก แต่แท้จริงแล้ว เจ้าหนี้เขาให้เงินเรากู้ ไม่ใช่ว่าเขาใจดีนะครับ แต่เพราะเขาได้รับประโยชน์จากเรา คือได้ดอกเบี้ยไงล่ะครับ แต่ว่าผลกระทบที่ผมได้รับก็คือ ผมก็มีชีวิตเหมือนถูกผูกมัด แล้วก็ติดกับดักอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมขาดเสรีภาพที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ทำ คือไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ เพราะเวลาตื่นมาปั๊บแทนที่จะเอาเวลามาอ่านพระคัมภีร์เข้าเฝ้าพระเจ้า พัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์ได้อย่างเต็มที่ กลายเป็นว่าตื่นมาปั๊บก็ต้องมานั่งคิดวางแผนว่า วันนี้จะทำอะไรเพื่อจะให้ขายได้มากขึ้น แล้วจะได้ไม่โดนยึดบ้านยึดรถ จะได้มีเงินพอจ่ายค่าเช่าออฟฟิศ จะได้จ่ายเงินเดือนพนักงาน ดังนั้นชีวิตจึงเต็มไปด้วยความกลัว แม้จะมีความสุขสบายทางกาย แต่มันไม่มีความสุขทางใจเลยนะครับ เวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าก็ไม่ได้รับเรม่าดีๆ เพราะจิตใจขุ่นมัว วิตกกังวลกับปัญหาหนี้สินอยู่ตลอดเวลา นั่นเองแหละครับ แต่เมื่อพระเจ้าได้ปลดปล่อยผมจนหนี้สินเบาบางลงไปเรื่อยๆ ผมจึงได้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตที่ไม่มีหนี้ติดค้างใครเลยนี่ มันช่างเป็นชีวิตที่มีสันติสุข เสรีภาพจริงๆเลยนะครับ ไม่ต้องกระหืดกระหอบดิ้นรนหาเงิน วันไหนอยากพักผ่อนก็พักได้อย่างอิสระ แต่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงกลายเป็นคนขี้เกียจนะครับ ผมก็ยังขยันขันแข็งทำงานอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าการทำงานจะทำด้วยท่าทีเปลี่ยนไปแล้ว คือเมื่อก่อนทำงานก็เพื่อแรงจูงใจที่มาจากการถูกขับเคลื่อนด้วยความพยายามต้องดิ้นรนหาเงินก็เพราะความกลัว กลัวว่าจะหาเงินได้ไม่พอที่จะชดใช้คืนเจ้าหนี้ แล้วก็จะโดนยึดบ้านยึดรถปิดกิจการ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขยันทำงานไม่ใช่ด้วยอารมณ์ความกลัวแล้วนะครับ แต่ด้วยอารมณ์แบบใหม่ก็คืออารมณ์มีความสุขนะครับ คือขยันทำงานด้วยความสุขใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนผู้คน ได้ช่วยเหลือให้ลูกค้ามีความสุขจากบริการของเรา ได้ช่วยคู่ค้าพันธมิตรให้มีรายได้ไปด้วยกันกับเรา ส่วนการขยายธุรกิจก็อธิษฐานและรอคอยพระเจ้าทรงนำได้ไม่เร่งรีบ เมื่อไม่มีความเร่งรีบ ความผิดพลาดในการตัดสินใจก็น้อยลง ไม่ตกหลุมตกบ่อหนี้สินอีกนะครับ แถมก็ได้มีเวลาอิสระทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้มากขึ้น เช่นตื่นเช้ามาก็เข้าเฝ้าพระเจ้าได้รับเรม่าดีๆ ก็เพราะจิตใจไม่มีความวิตกกังวลในเรื่องหนี้สินอีกไงล่ะครับ แล้วก็มีเวลามานั่งทำคลิปที่จะแบ่งปันเรม่าดีๆ แชร์ออกไปเพื่อหนุนจิตชูใจและเสริมสร้างพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน ก็เป็นความสุขใจอีกแบบหนึ่งนะครับ พี่น้องที่รักความรักโลกและรักเงินทองก็ลดน้อยลงไป ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้มากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็สนิทสนมมากขึ้นทุกวัน ชีวิตที่เป็นอิสระจากการเป็นทาสของหนี้สิน มันเป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมจริงๆนะครับ คล้ายๆคุณพ้นโทษจากการติดคุกเลยล่ะครับ ผมจึงไม่ยอมเอาตัวไปเข้าคุกอีกแล้วนะครับ แต่หลายๆคนยังทำใจแบบนี้ไม่ได้ก็เพราะยังเสพติดความใจร้อนอยากได้อะไรเร็วๆนั่นเอง ประเด็นที่สองแล้วท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปอีกว่า ไม่ให้เราเป็นหนี้ติดค้างใคร แต่ว่านอกจากหนี้รักนะครับ คือติดค้างหนี้รักได้ ซึ่งไม่อาจจ่ายคืนได้หมด คือเราไม่สามารถที่จะจ่ายคืนหนี้รักคืนได้หมดเลย แล้วก็ให้เรารักซึ่งกันและกันนะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือ การเป็นหนี้รัก คือหนี้ที่เราถูกพระเจ้ารักไงล่ะครับ พระเยซูได้รักเราและแสดงความรักต่อเราอย่างชัดเจนบนกางเขน และพระบิดาก็แสดงความรักต่อเราโดยอภัยโทษบาปให้เราไม่ต้องตกนรก ทั้งๆที่เราไม่สมควรจะได้รับ จึงทำให้เราติดค้างหนี้รักของพระเจ้า ซึ่งไม่ไม่มีวันที่เราจะจ่ายคืนได้หมดเลยนะครับ และวิธีที่จะจ่ายคืนหนี้ที่พระเจ้ารักเราอย่างมากมายอย่างนี้ เราจึงจ่ายคืนได้ด้วยการรักเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองไงล่ะครับ เพราะเป็นการที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย ประเด็นที่สามท่านเปาโลอธิบายขยายความว่า เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนมนุษย์ก็ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติแล้ว เพราะบทบัญญัติกล่าวว่า อย่าล่วงประเวณี อย่าฆ่าคน อย่าลักทรัพย์ อย่าโลภ และถ้ามีบัญญัติข้ออื่นๆ ก็รวมอยู่ในคำนี้คือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ความรักไม่กระทำความผิดต่อเพื่อนมนุษย์ เหตุฉะนั้นความรักจึงเป็นการปฏิบัติตามบทบัญญัติได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับก็คือ ถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองอย่างแท้จริงเลยนะครับ มันก็จะเป็นการได้ทำตามบทบัญญัติโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณรักใครคุณก็จะไม่ทำร้ายใครเลยจริงไหมครับ คุณจะไม่ล่วงประเวณีเป็นชู้กับสามีภรรยาคนอื่น ก็เพราะคุณรักเขาด้วยความรักบริสุทธิ์ของพระเจ้า คุณจะไม่ลักขโมย ไม่โลภทรัพย์สิ่งของของคนอื่น ก็เพราะคุณรักเขาไม่อยากทำร้ายเขาตรงนี้ไม่อยากเบียดเบียนเขานะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็แตกต่างกับชาวพุทธที่พยายามถือศีลแปดหรือศีลสิบนะครับ ชาวพุทธพยายามเคร่งกฎศาสนาเพราะเขากลัว กลัวอะไรครับ กลัวกฎแห่งกรรมนะครับ กลัวว่าจะต้องรับเวรรับกรรมที่ทำไป จึงพยายามไม่โกหก ไม่ขโมย ไม่ล่วงประเวณี แต่ก็ทำด้วยท่าทีของความกลัวที่จะโดนบาปเวรกรรมตามสนองนะครับ แต่ว่าคริสเตียนเรา มีท่าทีต่างกันนะครับ คือเรา ไม่โกหก ไม่ขโมย ไม่ล่วงประเวณี ไม่ทำร้ายเบียดเบียนใคร ก็ด้วยท่าทีเพราะว่าเรารักเขานะครับ รักด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าต่อเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ความรักจะไม่มีความกลัวนะครับ เมื่อคุณมีความรักใคร คุณก็จะไม่ได้กลัวว่าจะถูกลงโทษนะครับ มันเป็นท่าทีในใจที่แตกต่างกับชาวพุทธตรงนี้เลย เวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐก็อย่าลืมพูดประเด็นนี้ด้วยนะครับ แต่ให้พูดด้วยท่าทีสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลเต็มเปี่ยมด้วยความรักความปรารถนาดีต่อชาวพุทธนะครับ ไม่ใช่ไปข่มทับเขานะครับ พี่น้องที่รักสำหรับคริสเตียนหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เรื่องนี้พูดง่ายแต่ทำยาก มันก็เพราะวิสัยบาปที่ฝังแน่นอาจทำให้เรายังไม่สามารถที่จะรักใครได้อย่างบริสุทธิ์ใจด้วยความรักของพระเจ้านั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม คุณทำได้แน่นอนครับ ถ้าคุณใช้เวลาเข้ามาติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้คุณเกิดผลอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลของความรักนะครับ และก็เป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระเจ้า ดังนั้นการเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำ แช่อิ่มในความรักของพระองค์อย่างต่อเนื่องไปทุกๆวัน มันก็จะทำให้คุณและผมได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และทำให้อุปนิสัยของเราเปลี่ยน จนพฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติไม่ฝืนเลยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ยิ่งกว่าที่เราพยายามจะเคร่งทำตามบทบัญญัติโดยปราศจากความรักแบบพวกธรรมจารย์ฟาริสีนะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวในข้อ สิบสองถึงสิบสี่ ว่าให้คริสเตียนเรา ถอดถอดพฤติกรรมของความมืดออกไป ถอดนะครับ ถอดพฤติกรรมความมืดออกไปแล้วสวม สวมนะครับ สวมอะไร สวมยุทธภัณฑ์ของความสว่าง คือเอาความมืดออกไปเอาความสว่างเข้ามาสวมแทน และให้ประพฤติตัวเหมือนอยู่ในเวลากลางวัน ไม่เที่ยวมั่วสุมเสเพ ไม่ผิดศีลธรรมทางเพศ ไม่แตกก๊กแตกเหล่าและอิจฉาริษยากัน แต่ให้ประดับกายด้วยองค์พระเยซูคริสต์ และอย่าคิดว่าจะสนองความปรารถนาวิสัยบาปอย่างไรดี อย่าเอาแต่วางแผนว่าจะตอบสนองกิเลสตัณหาวิสัยบาปด้วยวิธีไหนอย่างไร ไม่ต้องไปวางแผนคิดอะไรชั่วๆแบบนั้นนะครับ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระองค์มีเรม่าพิเศษอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ การแตกก๊กแตกเหล่า เป็นเพราะอิจฉาริษยากัน หรือการผิดศีลธรรมต่างๆ ก็แก้ได้โดยการสวมยุทธภัณฑ์ของความสว่าง และประดับกายด้วยองค์พระเยซูคริสต์ ตรงนี้ก็หมายถึงเราจะต้องยึดมั่นในตัวตนใหม่ที่บังเกิดใหม่แล้วของเรานะครับ ที่เราได้รับการไถ่บาปแล้ว เราได้ถูกย้ายออกจากอาณาจักรของความมืด มาอยู่ในอาณาจักรความสว่างแล้ว โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ในอาณาจักรความสว่าง เราจึงควรดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของความสว่าง เป็นลูกของพระเจ้า ไม่ใช่ลูกของมารแล้วนะครับ นี่เป็นตำแหน่งใหม่ เป็นตัวตนใหม่ของเรา เราก็ควรจะสวมตัวตนใหม่นี้ไว้เสมอตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียนของเรานะครับ ผมเองก็รับเชื่อเป็นคริสเตียนตั้งแต่ปีคศ สองพัน นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ผมก็พบว่า ถ้าเอาจริงเอาจังเข้าสนิทกับพระเจ้าโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องทุกๆวันไป มันก็จะมีผลให้ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณกำลังติดตามเฝ้าเดี่ยวในหลายๆซีรีส์ไปด้วยกันกับผม คุณก็จะถูกพระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณไปโดยอัตโนมัตินะครับ วันละเล็กวันละน้อย นานๆเข้าคุณก็จะรู้สึกว่านิสัยของคุณก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่เหมือนปีก่อนหรือหรือหลายปีก่อนแล้วนะครับ มันก็เกิดจากการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนั่นแหละครับ และถ้าคุณถวายตัวรับใช้พระเจ้าด้วย การเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติของคุณก็จะยิ่งเร่งความเร็วมากขึ้นด้วยนะครับ ความครบบริบูรณ์ล้นเหลือที่พระเยซูมอบให้แก่คุณแล้วก็จะค่อยๆปรากฏออกมาให้เห็นเป็นความจริงทางกายภาพมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็คือวิถีชีวิตคริสเตียนเรานะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงช้าจัง คุณก็ลองถวายตัวถวายเวลาบางส่วนในชีวิตเข้าร่วมนิมิตร่วมรับใช้กับคริสตจักรของคุณดูนะครับ หรือว่าถ้าคุณไม่รู้จะร่วมรับใช้ในจุดไหนดี คุณก็สามารถที่จะแบ่งเวลาสักวันละครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง เข้าร่วมรับใช้กับพันธกิจ Big Miracle ก็ได้นะครับ โดยสมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครที่จะช่วยชุมชนคนพิการและชุมชนเกษตรกรรากหญ้าให้มีรายได้หลุดพ้นจากความยากจน โดยคุณก็จะได้รับการฝึกสอนทักษะการใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำการตลาดและช่วยขายสินค้าออนไลน์ให้แก่กลุ่มผู้เปราะบางหรือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ควบคู่ไปกับการได้มีโอกาสที่จะร่วมประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรในชุมชนจังหวัดของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจร่วมเป็นอาสาสมัครรับใช้ในกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอรี่ภายใต้พันธกิจ Big Miracle ก็แอดไลน์และทักมาแจ้งความประสงค์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด ครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ก็คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว คุณเข้าใจผลร้ายของการมีนิสัยชอบก่อหนี้หรือสร้างหนี้แล้วหรือยัง คุณเข้าใจคำว่าการเป็นหนี้รักแล้วหรือยังว่าหมายถึงอะไร และการดำเนินชีวิตในความสว่างหมายถึงอะไร คุณจะนำเรม่าที่ได้รับวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไรบ้าง ให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร